สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าป้อแม่พี่น้องกูคู่กูคนนะเจ้าบ่ว่าเหนือกลางอีสานใต้ต่างประเทศต่างแดนป้าเมย์กินแซ่บขอสวัสดีเจ้าวันนี้ป้าเมย์จวนมากินอันนี้จ้า ตำสะไบนางเจ้าตำสะไบนางแบบแซ่บๆลำๆเลยนะเจ้าผักกับผักแกงก็จะมีนี่เจ้ามะละจีนแล้วก็แลดิดแล้วก็เนี่ยเจ้าผักกาดหอมป้าเมย์เอามาแต่งถาดป้าเมย์บอกค่อยกินอะไรเจ้าเพราะมันขม แล้วก็มีนี่เจ้าผักละหรือว่าผักขาหรือว่าผักชะอมเหมือนเจ้ามาเจ้าแล้วก็มีขนมเส้นโต้ย โอ้มีสตออีสานด้วยนะพี่น้อง เพราะว่าสตอสตอใต้นะมันแพงเจ้าสตอน่ะมันแพงแล้วมันเม็ดมันเน่าค่ะป้าเมย์พอแล้วมันบะล้ำมันน่าจะเน่าอื้อหือ เหมาะขนาด โหยเข้าไปจ้ะ ตออีสานจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม น้ำหกหมด กว่าจะได้กินจ้ะมา กินด้วยกันเนอะ ตำสะไบนางแซ่บๆเลยจ้ะ ป้าเมย์ตำใส่น้ำปูเจ้ามา อือหือ แซ่บ แต่ อืม อืม แซ่บ มะเขือเทศราชินีจ้ะ แซ่บแซ่บ อืม ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องจ๋า มาแซ่บๆกับป้าเมย์เลย อืม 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 มะ อืม อืม เบิ่งพริกจ้ะ ป้าเมย์ซอยแบบ <coughs> ตอนยาวๆเลยเจ้า ซอยแบบชิ้นยาวๆ อือหือ อืม อืม ส้ม อือหือ อันนี้ป้าเมย์ซื้อมาจ้ะ อืม เหมาะ แซ่บ อืม แซ่บ อืม แซ่บจนน้ำมูกไหลเลย <laughs> แซ่บมากเลยเพื่อนๆลมแรงจากข้างนอก อืม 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 จะใส่ปากได้ไหมเนี่ย อืม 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 แบบ อิ่มมากเลยจ้ะ อืม อิ่มแล้วเจ้า อิ่มแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าเมย์กะขอบคุณนะเจ้าที่พอกันจนจบคลิปป้ากันไหมคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจิมเนอร์